สวัสดีครับพี่ชื่อพี่วอมนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะเอาโจทย์เรื่องการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับเป็นแนวข้อสอบแปดสองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดครั้งที่แล้วนะครับน้องๆคนไหนได้ ได้เรียนกับพี่มาก่อนนะครับก็จะรู้ว่านะครับวิธีการของพี่หาตรงนี้ยังไงนะครับโจทย์มีอยู่ว่านะครับวัตถุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยความเร่งตามกราฟนะครับโดยลำต้นนี้นะครับการเคลื่อนที่ของ การเคลื่อนที่ของวัตถุนี้ครับจะมีความเร็วต้นเท่ากับยี่สิบเมตรต่อวินาทีนะครับ ระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้นะครับ ทั้งหมดสี่วินาทีนะครับถามว่าจะเป็นกี่เมตรนะครับ นี่ครับคือกราฟความเร่งนะครับ อันดับแรกนะครับช่วงแรกนะครับวินาทีแรก วัตถุอาจจะมีความเร่งอยู่สองเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ พอผ่านหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถึงสองวินาทีนะครับวัตถุมันจะไม่มีความเร่งนะครับหมายความว่ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บนะครับ อ่ามันก็จะเร่งเครื่องด้วยความเร็วเท่ากับสี่ความเร่งเท่ากับสี่นะครับ อืม พอผ่านเวลาที่สามไปปุ๊บวิธีที่สามไปปุ๊บมันก็จะ เห็นไหมครับเขาเร่งติดลบหมายความว่ามันเบรกนะครับช่วงนี้ความเร็วก็ต้องลดลงถูกไหมครับเพราะมันเบรก โอเคครับ step แรกของพี่คือพี่ที่สอนไปว่าการจะหาอย่างเงี้ยมันก็ต้องทำกราฟไว้สามกราฟนะครับ กราฟแรกคือกราฟ S นะครับ กราฟที่สองคือกราฟ V นะครับและกราฟที่สามคือกราฟความเร่งนั่นเองซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับเราก็จะมาตั้งเลยพัว พัวปุ๊บนะครับอืม ก็ช่วงแรกนะครับเราก็หาก่อนก่อนครับว่า ไอ้ เร่งสองเนี่ย มันหมายความว่าไงไอ้เร่งสองหมายความว่า ถ้าเกิดเราไปเขียนกราฟความเร็วเนี่ยมันจะมีความชันเท่ากับสอง ใช่ไหมครับ อืมงั้นพี่ก็ไม่เขียนครับเขียนที่กราฟความเร็วครับ จะเห็นได้ว่าไอ้กราฟความเร็วเนี่ย นี่เห็นไหมครับมันมีความเร็วต้นเท่ากับยี่สิบเมตรนะครับฉะนั้นมันชันครับช่วงแรกชันเท่ากับสอง มันก็จะชันวิ่งขึ้นไปอย่างนี้อืดครับ จนถึงวินาทีที่หนึ่งนะครับมันก็ไม่ชันนะครับเพราะกราฟเมื่อกี้มันไม่เร่งเห็นไหมครับเขาเร่งเป็นศูนย์พอเขาเร่งเป็นศูนย์นะครับมันก็จะวิ่งด้วยความเร็วคงที่นะครับไปเรื่อยครับ ตรงนี้ครับ มันก็จะมีความเร่งกับสี่ถูกไหมครับมันก็เร่งเครื่องไปเรื่อยครับด้วยความเร่งเท่ากับสี่ความเร็วก็เปลี่ยนถูกไหมครับเขาเร่งให้เร็วขึ้น หลังจากนั้น ความเร่งติดลบเท่ากับสองถูกไหมครับมันก็จะ drop ลงปื๊ดนะครับนี่นะครับเป็นกราฟของมัน แล้วเราจะหาระยะทางได้ยังไงพี่เคยบอกว่าระยะทางของกราฟ V กับ T เนี่ย มันคือพื้นที่ใต้กราฟถูกไหมครับ อืมคือพื้นที่ใต้กราฟของ V กับ T ได้ระยะทางโอเคครับ ฉะนั้นการที่เราจะรู้ระยะพื้นที่ใต้กราฟทั้งหมดนี้ได้นะครับเราก็ต้องรู้ว่าจุดนี้พิกัดอะไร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 นะครับ ฉะนั้นจุดนี้เราไม่รู้พิกัดถูกไหมครับพิกัดตัวนี้คือความเร็วปลายถูกพี่ให้เป็น วี หนึ่ง ครับ ไปเรื่อยครับมันก็วิ่งด้วยความเร็ว วี หนึ่ง ไปเรื่อยครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เราเรารู้พิกัดนะครับ วี หนึ่ง กับสามนั่นเองนะครับไอ้สองนั่นเองนะครับ มันก็เร่งนะครับเร่งเครื่องไปเรื่อยๆครับเร่งเรื่อยๆจนถึงจุดนี้ครับพี่ให้เป็น วี สอง แล้วกันครับอืม วี สอง มีความเร่งเท่ากับสี่นะครับก็คือความชันมันเท่ากับสี่ถูกไหมครับ อ่าพอผ่านจุดนี้ปุ๊บความชันมันติดลบสองครับเพราะมันเบรกครับความเร็วก็ต้องลดลงครับพี่ให้ความเร็วจุดนี้เป็น วี สาม ครับ ฉะนั้นพี่หาต้องหา วี หนึ่ง นะครับปุ๊บตรงนี้แล้วก็ วี สอง แล้วก็ วี สาม ตรงนี้นะครับ หายังไงเอ่ยครับอันดับแรกก็ต้องวาดกราฟ วาดกราฟไอ้ V นี่ให้ออกให้ได้ก่อนไอ้กราฟไอ้กราฟตัวนี้มันมาได้ไง มันมาได้จากตรงนี้ครับนี่นะครับ ถ้าเกิดใครวาดไม่เป็นนี่เดี๋ยวคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับพี่จะได้อธิบายอีกที โอเคครับช่วงแรกนะครับเราก็ต้องมาหา วี หนึ่ง ก่อนเราบอกว่าความชันความเร่งก็คือความชันของกราฟ V กับ T ถูกไหมครับความเร่งก็คือสองช่วงแรกนะครับ ความชันของกราฟ V กับ T นะครับก็ delta y ครับคือ วี หนึ่ง ลบกับยี่สิบนะครับหารด้วย delta x ก็คือหนึ่งลบศูนย์นั่นครับหา วี หนึ่ง ออกมาได้ยี่สิบสองเมตรต่อวินาทีครับ จากนั้นก็หา วี สอง ครับ วี สอง คืออะไร a เท่ากับ a ก็คือสี่ถูกไหมครับก็เท่ากับ วี สอง ลบกับยี่สิบสองนะครับเพราะว่า มันว่าช่วงนี้ครับนะครับช่วงนี้ มันวิ่งด้วยความเร็วที่ยี่สิบสองแสดงว่าแสดงว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยคือยี่สิบสองครับ วิ่งไปเรื่อยจนหา วี สอง เราหาตัวนี้ตัวนี้อยู่นะครับตอนนี้ ก็มาดูครับ ก็เป็น v สอง ลบยี่สิบสองหารด้วย วิธีที่สามลบด้วยวิธีที่สองครับก็หา วี สอง มาได้ยี่สิบหกนะครับ ต่อไปช่วงสุดท้ายครับเป็นช่วงที่เบรกครับความเร่งติดลบสองนะครับก็จะเท่ากับ วี สาม นะครับลบกับยี่สิบหกนะครับหารด้วยสี่ลบสามนะครับ จะได้ วี สาม ออกมาเท่ากับยี่สิบสี่นะครับ เมื่อเรารู้ว่าพิกัดพิกัดแต่ละจุดเนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วก็มาที่ตกราฟโดยพี่จะแบ่งเป็นสี่ สี่พื้นที่นะครับเป็นสี่เหลี่ยมรูปที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็ที่สี่ครับเรามาบวกกันนะครับอันนี้ก็เป็นคางหมูถูกไหมครับเอาผลบวกทั้งคู่ขนานเนี่ยมารวมกันก็คือหนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบ บวกกับ ยี่สิบ ยี่สิบสองถูกไหมครับแล้วคูณสูงคือหนึ่งถูกไหมครับแล้วบวกกับกว้างคูณยาวคือยี่สิบสองนะครับไปคูณกับคูณกับหนึ่งถูกไหมครับกว้างกว้างคูณยาว และรูปนี้ครับเป็น คางหมูแล้วครับก็หนึ่งส่วนสองคูณผลบวกตรงนี้กับตรงนี้นะครับก็คือยี่สิบสองบวกกับยี่สิบหกถูกไหมครับแล้วคูณกับหนึ่งคือความสูง และสุดท้ายนะครับหนึ่งบวกกับหนึ่งส่วนสองคูณ ผลบวกในคู่ขนานคือยี่สิบหกแล้วบวกกับยี่สิบสี่แล้วคูณสูงนะครับ นี่ครับก็สมการก็จะเป็นอย่างนี้นะครับบวกกันสี่ก้อนแล้วก็แทนสูตรเข้าไปปุ๊บ มันก็จะได้คำตอบออกมาอยู่ที่เก้าสิบสองนะครับอืมงั้นข้อนี้ก็ตอบเก้าสิบสองเมตรนะครับ โอเคถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะครับมีอะไรสงสัยพี่ว่าอธิบายไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเคอันนี้ก็ยอมรับนะครับเพราะว่าพี่เพิ่งเริ่มเริ่มฝึกสอนใน YouTube นะครับแต่ถ้าเกิดอยากเรียนตัวต่อตัวอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับหรือเข้าไปสอบถามโจทย์สอบถามส่งคำถามมาตาม Facebook ที่พี่ให้ไว้เลยนะครับ โอเคครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ให้การรับชมและรับฟังนะครับไว้โอกาสหน้าพี่จะ ทำคลิปขึ้นมาอีกนะครับก็แค่นี้ก็วันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ